ไม่เหนีฟันตาเห็นตาแกะมาวม่แล้วบ่ปกติเราหยางไปเท่าไรวะเห็นเานำหาเราบอใหม่อีกเนาะเห็นตาแกด้ตาแกมา้ดิมาไดินี่ได้ดได้นี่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 โอยหลอกหาบมือโอยหาเงยหลอกหาบมือทำ้มมือนี่พี่ก้อนหลอกหา ว่าจะเอาเงินถือเลขไมให้เพิ่นบอกเลขเมื่อนั้นพอตอนพ่อว่มาติดตักระกรก่อนเบ่งคิดนี้่ค็คยลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนท์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคนสวัสดีครับท่านผู้ชมผมไปคือคือตอนนี้อ็ไปนำหาพอคำซีนะทุกคนเนาะตะแกระนักเลงไม่เศร้า เนื่องจากว่าเมื่อนั้นฮะคอยไปเลยก็ไปเห็นบังเอิญไปเจอกันเลยไปถามเลขไปถามเลขแล้วกับบังเอิญกับไปถือเลขเดบกกักแล้ว่าเออคันถือเลขนีนสิเอาเงินมาห้เด้อก็ิให้บไปร้่เนาะทุกคนเนาะห้เราไป้ลยกับส่วนไลยกับมีคนมาญาติเอานั่นนี่ส่วนไลยกับเราจะได้เป็นแบบพวกของกินนั่นนี่ไลยกลัวคันเอาเงินเห็นเราฮะส่วน้ลยแมนมีวัยรุ่นขี่ยาไปญาติไปตีเอากับเราฮะนะเห็นเรามีเงินนั่นนี่เขาก็กล้าหายไาย แต่เมื่อน,นี้ก็สิไปนําหาเราเนาะทุกคนเนาะคันเราอยากไปไสกัสิพาไปนําหรือว่าคันเราอยากมาหลินมันเกิดขํามซีมือแรงกัสิพามาเซอร์ไพรส์มันเลยนะ่ะเราขึ้นหลุลดมานําแล้วก็ไปส่งเราไปบอ่อส่วนเราไปจังซี่โอมาขึ้นนี้บ่แม่นเอาเราเราขึ้นนี้บ่มีทางสิชวนเรามาวันเกิดขํามซีมือแรงนีงง่บ่ฮู้ว่าเราสิมาบ่หรืบอบ่มาต้องถามเบิ่งพร้อมกันเนะาะให้เรามาแล้วก็มานั่งเซอร์ไพรส์ขํามซีนะว่ามีของควันิให้ ก็เอาเป็นตะเกยียออกมาคารามานำนี่ก็จะเป็นเนาะเอาค้นรถมาเลยเนาะแล้ว,นะลลวนะลก็มาส่งเราให้เรามาหลินมาติน้ากันเหมือแรงนี่เขาเขากู้เนาะทุกคนเอามาสีเห็แเราหรือบ่อเขาใช้ปบบอนเก่าเนาะบอนเขาซื้อเครื่องซื้อของบอนข้ายของปลานั่นนี่นี่แหละคันบอเห็นกันหนาจะได้กลับมาคืนคันเห็นกับสิชวนเรามานาแลวก็สิมอบมเงินให้เราหรือว่าเราอยากได้นั่นได้นี่อยากกินนั่นกินนี่ก็สิพาเราไปตามคำขอ แล้วก็เมื่อนี้สําคัญก็คือเลขออกกันเนาะเมื่อนี้เ,ออเมื่อนี้เลขเล้าก็ออกอ,อ,กอีกเลขเล่าเลขไทยอีกเดี๋ยวจะไปขอเลขแล้วเลยเนาะมึงเถื่อมันมาน,านอีกแล้วบอกเมื่อนะก็โอ้ยเกือบถือเลขหกตทุกคนเกือบสี่ร้อยล้านแตกเอา้าเมื่อนี้เราสิยหายโชคหายมาน,านอีกบอกไปนําหาเราเลยนะี่ทุกคนกับเบิรงคลิปนี่กมานํากันเนาะทุกคนมานํากันาะราบกเลขเนี่ก็พากันสื่อนํากันเด้อคันบอกวิกนี่วิกต่อไปต่อออก จะเป็นแบบนั่นนะเดี๋ยวเจอกันเด้อบอลขายเครื่องโอ้โห้วสิอยู่จะบอกตอนนี้เขาก็มาหอนนะทุกคนเนาะต่วาบุพ่อเราเดี๋ยวสิลงไปถามก่อนเนาะบุพ่อเราสัมโอ้ตาย,ยตั้งใจมาหาแฟนบุพ่อสัมนี่เรื่อฝากเงินไว้ก็ฝังบ่ ถึงเงินเาบ้างฮะเงินเถื่อซื้อนนซือบัวพ่อแล้วสำนักบัวหมออนตกดบัวหม่อนลถตหอดตรงน้เคยซื้อเด้งินนี่นะฮะหมักูหมักางไก่หอยมียว่ะ อืงอ <ừ> mm <stumbled S 1> ืงหอยนี uh, it, mm. Luckily, ่บ่หอยบ่ม uh, uh ีน huh. ีอืงอืงปาปาปาูโอ้ยตายเลยวระถนมันเกาะติดกระบูว่ะู โอ้อึองร้ายขนาดวะเขาเห็ดยังกินไหเห็ดอ่ไรวะเขาไปซื้อเห็เขากินเปลือกเห็ดอะไรเหเห็นแล้วสั่งเมื่ออยู่ฟ่านตาเห็นตาแกะม้าวะเหมอนเราบ่ปกติเราหย่างไปเถวไห้วะหางงา bộ hên lao sập nào quân, hồi sẽ ông nhân mãi lao bồ hên ừ. nam há tu là bồ hên, ừ. ma tu lạt bên cào bồ hao chơi lao mượn này, kho lẽ có lao yêu này này, là bồ hên lao xì nhang bật tụi, trái cũng có mặc giang, mặc phai, mặc phu, mặc บเห็นตะเกียบสำหรทุกคนนะมาจะบ่เห oh, like no ็นแล้วอะ่มาหนอนทับฟอนขนาดจะห้อไหบ่มือนีแล้วก็เลยบอมาเอ้าเดี๋ยวมือหนามานำหาตัวใหม่นะทุกคนเนาะตัวมือนี่บบเห็นแล้วสําแต่นี่หละยาปลายาปลาไม่ต้งบอยา ก็มาแกงกเครื่องผ่ามกงนื้อกหมยกง่างเด้อสองจานชิายี่สองจานังสุซอยเนี่ยด้านอยูไม่สวยหูกินเนาะมาง มันส really. LIKE mm ือคอยเ่ขันเป็ดไก่เนาะมีแต่ไก่ลาไก่ลาดด้วยนี่ไก่ลาอื่งสือแล้วก็บจ้าขิดกินแล้วก็บจ้ากินอีกอื่นกันนเบอห็นแล้วเนาถทุกคนหาตัวขอยขี่ลดผืนเห็นไปทังเนือผมใกลไๆกับเบอนแล้ว เราขี่เมื่อตั้มทางเนาะเมื่อเช้าเราไปพบว่าตลาดแถวบ้านหอยก็มีตลาดแถวหนองหอยโบเห็นโบเห็นเนาะน้ำหาเราบ่นใหม่อีกเนาะอ้อนขนาดโบเห็นแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะคอยขี่เลาะเมื่อตามทางก่อนเราจะเห็นเราบอปกติเราก็จะย่างแถวนี้แหละ เขาบอกว่าปกติเราก็มานั่งอยู่ห้านนะตลอดเต่อมือนี่ก็บอกเห็นแล้วมันเป็นบุญบ้านเราหนาจะไปหลินบุญบอกเอา้าเดี๋ยวมือนเขาสิ้มาใหม่เนาะแตว่าต้องถาเาเบอง์วาเขาขี่รถใกล้เมื่อนี่สิเห็นแล้วบอกอธินก็สิแวะให้เราขี่มาสามสิบลักบัเห็นแล้ว่ํา แก้มาแล้วตก้มมาแล้นี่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 านี่โอ๊ยอหาบ้มือโอยางเลยหลอกหาบ้มือทำไส่มเอ้หมื่นนี่บัีกอนักมอหาบ้นมือว่นนีเอาเงินถือเลขไปหายเป่นบอกเลขมื่นนั่นพราะว่าพว่อมาจะีตักแกมโอ๊ยตัเลยบัีก้อนจะบอกเลขคอยนนนั่น ข้อเงินใบสั่งเฮ้ยนี่นะเห็นแล้วท่านผู้ชมตะแกียบโลหาเจ้าบดมือเขาอะเจ้าไปบุญบ้านน้องหลวงโอ้ยจะไปใส่ใส่จะมาใส่หม่าข้ม่าแต่บรรดุไปข้อจ้องเงินให้เจ้าหนี้ข้อไหนงั้นเงินไใบสั่งเอ้ยนะมาดูมา้ามาดูมาคอยคอยคอยนำไปหาที่อยู่เพรยังไงเงินไมเจ้าบอกเล่คอยถือมือนั่นชื่อบอกไปขี่เขียบเด้เจ้าบอกนั่น ก๊าบเจ้าตับน้ำนน้อยเหรอบออะมึงคอยไปมึงไดีคอยซื้อมากยังก exactly. ่อนให้เจ้ากินหมักย่งหมากยังวะหมากหมากยัางชื่อจ้าหมากยังชื่อเจ้าดิบอ่ได้เงินไม่ร้อยบาทนั่นไม่ร้อยบาทบ่ไม่ร้อยบาทมีแต่เงินกินเี่ยนี่เตรียมให้เจ้านิไไพันขอขอบอคอยตรมมอนี่เลกลาออกด้น่ไม่บออ เด็กเด็กเด็กมาเดี๋ยวดูเด้อเด็กมาเด็กมาอ่ะรักยังรักลักลักเจ็ดเด้อดูเด้อเด็กมารักเจ็ดสื่อเด้อทุกคนเด้ออู้เห็นเหรอนอตาแกะเลาะหาเบิดมื่นเบิดเว้นมื่นนี่ไม่ใช่เงินไปรถบ้านเนื้อบ้านใต้่แสนหนึ่งก็พออยู่ที่ขอจะได้เงินไปเห็นแสนหนึ่งก็เอาหล่อยเจ้าเจ้าเจ้าจะเมื่อเช่ว่าดวงก็เมื่อเช่ชื่อข้ามาะไรคอยได้เด้อคอยยังพอเมื่อคอยมามันเกิดคำสี้นี่อยู่นี่จักบอกคำสีลูกชายเจ้าได้หัน ไปผมจักลอกมามานั่งก่อนนะมานอนยามเพื่อนคอยก็ได้สิเป็นยังเห็นยังเหรอครูเห็นยังเหรอมันเติมสีได้ไม่ไมบังขรามเปล่าขรามอีกิน่บังขรามนะเบียะบอกกินได้อยู่บ่เบียะผมจักกินล็อกผมจักล็อกเอาดูนะสิเป็นยังปองเดียวคำคูณเพื่อนคอยนี่บ่บ่บ่เล็กมากนะทุกคนเอาดอกเห็นยังเหรอครูเขาคัวแบ่นี่แหละ เบะเบะเบะไอ้บอเบะมือเดะมือเดะกันมุ่งบ้านนนอจะไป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 างไปไปไ่กปไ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 เไปไปไปไมไปไปไปอปไิไปไปไปใป้อไปไนไปไปไ่ไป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 ไยไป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 ยปไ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 ปยูไป่ปไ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 ปอปไปีปไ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 ไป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  อุ้ยโลฮ่าตะแก่เบิดเหม่อเบิดเวีนสุดท้ายเราจะย่างผ่านเฮือนสำหรับทุกคนเอาเงินให้เด้อเดี๋ยวทุกคนมาเยอะม่ชมกูเสกเยอะชื่อเชื่อขมาวนะฮะเ่อะเชื่อมาชมงาเชื่อเชื่อขมาอยู่เสกดิเชื่อขมาอยู่เสกขมาอาขอกรรมมันเอานะไรขาบังขมาราบขมาราบไปจะช่วยลงเสกจ้ะไปเมื่อเสกเองครับตรงนี้ไป ได้เหมือันเมืนะด้คือมนะดุเนาะจะมายังทางนห่ฮะมาบ้านน้องโนแเขาไปบงโะดั๊บมาขืนนี่จะมปอยู่บงขืนือบุญบุญบ้านน้องโนะฮะขอปฏิปไตดอกมาขืนนี่ไล่ซนคำสีสดแจ้งตะกี้มวนตะกี้น่าดุเนอบงโดั๊บบ้านน้องโนเนาะมวนแล้วตอนน่ะข็ไปเต้นนาฮานยังไงครับเนตะกี้โอ้มวนชิพ้าเอาไปใช้พูดเสยทังนั้นได้ดุฮะชิพาเอาไปใช้เอาจะจ้างใรงชเขาูดเสยเด้ดุ Thôi tốt đã đục rồi, ôi, khỏi nát đục nè Bà ở bên đây là đục gì, Khơi mát gì bỏ theo nè Bò, bò, bò hả? À. Bởi vì bay đọc Nó mát lột bớt Thấy sông ở nơi nát đục mà, chứ xịt gì nè Bò nhà mưa lột rồi nè Phải sửa khóa máu เจ้าเจ้ามือเสกมันช่อเขามาคอยในเด้อดูเด้อเนี่ยมีอะไรคอยสอบกเปนดอกแอฟซ้ำไปเลยทีนี่น่ะนี่น่ะเมื่อเสกไปน่ะบปิดออกไปมาชมกันดิน่ะอุ่นเสกฮันโอ้ยนำหาจะสิตายเนาะเมื่อไปแล้วบ้านเอ้าโอเคนะทุกคนเนาะสุดท้ายกลับมาพ่อตะแกียบยางกายเฮือนมาเอาเงินให้เพง่ันเซนหนึ่ง เพิ่นบอกเลขถือเมื่อนี่เพิ่นบอกเลขมากเนาะสำหรับใครอยากถือเลขก็สามารถซื้อได้ทุกคนเด้อสุดท้ายก็ะเพาะเนาะตาแก่แต่ไม่ได้ไปส่งผลทรัพย์คาเวียเอา้าคลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้น,น,นะทุกคนเจอกันคลิปหนา้าโอ้ยเกือบซีบกระเพาะได้หันเกือบนอนไปรับใครแนะว่าเราหย่างผ่านทางมาเอา้าบายบายทุกคน